ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ด พาสร้าง เปิดเลิกวัฒน์แห่งการเรียนรู้งานใหม่ไปกับหนุ่มชาวดินนะครับ คลิปนี้นะครับ อ่าจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากคลิป ก่อนๆนั้นนะครับ ในการทำบันไดนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการ ใส่นะครับ แม่ ติดตั้งแม่บันไดแล้วก็ลูกบันไดนะครับ สภาพอาจจะ เปียกจักหน่อยนึงครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนนะครับ ว่าจะมีวิธีการแบบใดนะครับ ครับผมมาเบิ่งนะครับ ขั้นถึงขั้นตอนที่เฮาใส่ เอิ้นว่าแม่บันไดนะครับ ติดตั้งแม่บันไดแล้วก็จะใส่ลูกบันไดนะครับนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาแม่บันไดนี่ครับ อ่าล้อมล้อมชั้นผักมาเลยนะครับนี่ครับ เพราะว่านะครับชุดที่เป็นอ่า ตัวนี้ครับที่ตั้งเทิงแม่นี่ครับ มันจะเป็นชุดของอ่า ลูกกรงเพิ่นเอื้อนลูกฟัก ขึ้นไปข้างบนเราจะมีจะมีล่าวอยู่ข้างบนนะครับ จะมีล่าวอยู่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า เขาจึง แลนแม่บันไดนะครับ ให้เป็นกรอบนะครับนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าบันไดชุดนี้นะครับบ่บ่แม่นบันไดที่เป็น อ่าที่มีลูกตั้งนะครับนี่ครับ อ่าที่มีลูกตั้ง ตรงนี้นะครับ ที่มีลูกตั้งตรงนี้บ่ได้มีนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นต้องการโล่งๆแบบนี้นะครับ นะครับแบบบันไดจะเป็นการสวม เข้าไปนะครับนะครับ จะเป็นการอ่าเซาะร่องแม่บันไดแล้วก็สวมลูกบันไดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ชั้นแรกนะครับ ได้อยู่หาขันนะครับนี่ครับอยู่ประมาณหาขัน ครับเดี๋ยวจะต่อขึ้นไปนะครับ เนี่ยไอ้พื้นที่หลังจากที่เฮา ทำการปรับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีความสูงมากเลยนะครับนี่ครับ ในระดับดีนะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นการใส่แม่บันไดนะครับ จะมาเบิ่งอีกนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนนะครับ แบบใดนะครับ ในการไล่ลูกบันไดนะครับ ถึงว่าที่เฮาไล่ในกระดาษแล้วได้ระยะ ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เฮาไล่ที่แรกนะครับ แต่ว่าหน้างานจริงนะครับ ก็ต้องมาเช็คอีกเทื่อนึงนะครับ นะครับ ตอนที่ไม้ตัวข้างบนครับ ต้องบากเป็นประมาณนี้ไว้ข้างอ่าตรงข้านนะครับนี่ครับ เวลาติดตั้งนะครับ ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าเราจะ บากไว้นะครับนี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ยกยกยกท้ายขึ้นอีก ปึ๊บอ่านี่ครับอยู่ประมาณนี้คือองศานะครับ เดี๋ยวพอใส่แล้วนะครับเราจะไปวัดระดับนะสำหรับใส่ลูกบันไดนะครับ นะครับ หลังจากที่เรา ทำการขึ้นแม่บันไดแล้วครับ มาเบิ่งบอกวิธีการไล่ขันนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเราหูแล้วครับว่าอ่าแต่ละขันนะครับ มีความห่างแต่ละขั้นระยะอยู่ที่ สิบแปดจุดหก เซนนะครับ นะครับ แต่ละหลังขันนะครับ ขันหนึ่งขันนี้มาหาขันนี้นะครับ อยู่ประมาณ อ่า สิบแปดจุดหก นะครับ ทุกขันนะครับ นะครับ พอหูจักได้ระยะแล้วเรากลับไปเช็คข้างบนนะครับ นะครับ จากขันสุดท้ายนะครับเนี่ยข้างบนสุดโน่นครับมาหาขันแรกนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งครับ นะครับสำหรับขันบนสุดนะครับ อาจจะเห็นเส้นไหมครับ นี่คือเส้น อ่า เส้นนี้คือหลังพื้นนะครับนี่ เพราะว่าเขาบวกจากข้านตัวนี้ขึ้นมาเป็นพื้นสองเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับมาหาเส้นหลัง อ่า หลังของอันนี้คือรอยของลูกบันไดนะครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดหก นะครับ จากเส้นนี้มาหาเส้นนี้อยู่ สิบแปดจุดหก นะครับ เขาก็ขีดวัดระดับน้ำไปเลยครับตัวนี้จากระดับ หลังลูกเหยียบนะครับ มาถึงสันของแม่บันไดเนี่ยครับแล้วก็ mark ไว้นะครับ นี่นะครับ นี่คือขั้นแรกนะครับไอ้ขั้นบนสุดนะครับ นะครับขั้นบนสุดนะครับ อ่าแล้วเราก็ลงไป mark นะครับ mark ขั้นแรกไว้ หลักการเดียวกันนะครับ นะครับขั้นแรก เราจะรู้เสียงใดครับว่าเริ่มต้นอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อ่า อันนี้ครับคือเส้นดิ่งเส้นดิ่งนี่ท้ายมาจากข้างบนสุดนะครับ ทรายมาหาจากข้านนะครับ ดิ่งลงมานะครับ เป็นเส้นดิ่งนี่นะครับ แล้วก็วัดระยะจากเส้นดิ่งนี่นะครับ มาหาตำแหน่งชั้นพักนี่นะครับ เห็นไหมครับ จากเส้นดิ่งนี่ครับเส้นดิ่งนี่นะครับมาหาตำแหน่งนี้นะครับ แนวระดับน้ำนะครับ อ่า ระยะทับซ้อนกันนะครับ ที่เหลือจากการทับซ้อนกันของลูกบันไดนะครับเนี่ยจัง ระยะนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยส่วนลูกบันไดเนี่ยครับ นี่ลูกบันไดนี่ระยะทับซ้อนกันเนี่ยอยู่ยี่สิบหกเส้น จากจุดนี้นะครับ อ่ามาหาจุดนี้นะครับยี่สิบหกเส้น เอายี่สิบหกตั้งไว้นะครับ แล้วมาคูณด้วยจำนวนขันนะครับ อ่าคันนี้จำนวนขันอยู่ที่เจ็ดขันนะครับเจ็ดคูณด้วยยี่สิบหกนะครับเท่ากับร้อยผมคำนวณนะครับ นี่ครับเจ็ดคูณ ยี่สิบหกขั้นเท่ากับอ่ายี่สิบหกนะครับร้อยแปดสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดึงจากเส้น N นะครับมาหาจุดนี้อ่าจุดจุดเริ่มต้นของคันแรกนี่ครับ อ่าจุดของคันแรกนี่ครับอยู่ ที่ร้อยแปดสิบสองนะครับอ่านี่ครับคือตำแหน่งร้อยแปดสิบสองครับเมื่อได้ตำแหน่งนี้แล้วนะครับ เท่ากับทำการเอาตัดส่วนของ อ่าลูกบันไดนะครับเนี่ยตัดปลายมันนะครับมาเป็นแบบนะครับลูกบันไดนะครับ อันนี้ผมใส่กาวหอนไว้ป้องกันไม่มันบิดนะครับเพราะมันบางเดี๋ยวมันจะแตกนะครับนี่ครับเอามาใส่จุดนี้เลยครับทับซ้อนนะครับ น่านี่ครับ นี่คือตำแหน่งที่ยี่สิบหกเส้นนะครับ นะครับ เริ่มต้นของขั้นแรกนะครับนี่แล้วก็เช็คระดับน้ำนะครับเช็คระดับน้ำขีดเลยครับขีดตามรอยนะครับ ขีดผ่านมาเลยครับ ก็จะได้ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับนี่ครับ ขีดตำแหน่งนี้นะครับ อ่าผมจะ อ่ามาปากกาไว้นะครับ แล้วก็วัดจากจุดนี้ครับ ขึ้นไปตามรอยขีดข้างบนเมื่อกี้นะครับ ที่เฮ็ดไว้นะครับ อ่าลองวัดเบิ่งนะครับ นะครับ อ่าวัดจากเส้นบนที่ผมขีดไว้นะครับ ลงมาข้างล่างนี่ นี่คือความนี่ครับ ได้เลขหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอาร้อยเก้าสิบสองครึ่งนะครับประมาณร้อยเก้าสิบสองครึ่งขีดไว้จำไว้ครับครับ ได้ร้อย อ่าเก้าสิบสองครึ่งนะครับ ทีนี้เอาเลขร้อยเก้าสิบสองครึ่งนะครับ ไปหารนะครับ ไปหาร อ่าจำนวนขันช่องว่างของขันนะครับ ทั้งหมดมีเจ็ดขันนะครับ แต่ว่า ไล่ลบขันที่หนึ่ง กับขันสุดท้ายออกนะครับ ก็จะเหลือหาขันนะครับ หาขันก็แสดงว่าเหลืออยู่หกช่องนะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วยหกนะครับ ทีนี้เรามาหารด้วยหกนะ นี่ครับจะหารด้วยหกนะครับ นะครับ ร้อยเก้าสิบสอง จุดห้านะครับ หารด้วยหกนะครับ ตัวเลขหกนี่คือจำนวนช่องของหาขันนะครับ เท่ากับ สามสิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ เอาเลขตัวนี้นะครับ ไปวัดนะครับตามสันของ อ่าตามสันของแม่บันไดเนี่ยครับ เริ่มจากจุดข้างบนสุดนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ หรือว่าใจไล่จากข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนสุดนะครับ ก็จะได้ระยะของขันบันไดนะครับ ที่ทำกันเท่าๆกันทุกขันนะครับ นี่นะครับหลักการอ่าการวัดบ่ให้เพี้ยนนะครับ จากตัวเลขร้อยสามสิบสองจุดศูนย์แปดนะครับ เราเฮาอย่าพยายามเอานะครับโทษนะครับอย่าพยายามเอา สามสิบสองจุดศูนย์แปด ต่อด้วย สามสิบสองจุดศูนย์แปด ไปเรื่อยโดยการรับวัดตลับเมตรนะครับ มันจะเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่วิธีการบวกเลขเอานะครับ ขีดแรก เก้าสิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มาบวกในเครื่องคิดเลขบวกอีก สามสิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ มันจะเป็นตัวเลขพวกนี้นะครับนี่ครับ เราจะเอานะครับตลับเมตรไว้ตำแหน่งเดียวนะครับ ปลายไว้ตำแหน่งเดียวแล้วก็ขีดไปตามขีดระยะไปตามนี้ครับ อ่าสามสิบสองเส้นหกสิบสี่เส้นเก้าสิบหกเส้นนี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเส้นนะครับ อ่าระยะขั้นบันไดเขาจะบ่เพี้ยนนะครับ นะครับแต่หากเขาเอา สามสิบสองจุดศูนย์แปด ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการต่อกันตลับเมตรไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อตลับเมตรไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ มันจะเพี้ยนนะครับ เพี้ยนเทียละสองมิลเทียละมิลสองมิลมันจะเฮ็ดให้บันไดเขาเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องวัดแบบนี้เลยครับอ่าขีดตามตำแหน่งนี้ครับ โอกาสเพี้ยนจะหน่อยนะครับผม นะครับ เราจะวัดไปนะครับ จะเห็นห้อยวัดไว้นะครับ หารกันลงตัวนะครับ เมื่อต้องตัวแล้ววิธีการขีดอันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการขีดอันต่อไปครับนะครับ โดยการนะครับสร้างขอลากขึ้นมานะครับ นี่เป็นห้อยขีดนี่ครับอ่าขีดตรงนี้นะครับ ขีดตรงที่เป็นอันนี้วัดระยะจากขอบนี้มาหาขอบนี้นะครับเพื่อให้เขาเป็นแนวเวลาเขาเขาตัดนะครับ นะวัดมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับนี่ขีดปุ๊บ อ่าจะได้แนวนะครับ เขาจะลากไว้ตรงตำแหน่งที่เขาอ่า นะครับลากไว้ตรงตำแหน่งที่เรา อ่า mark mark ไว้นะครับ อ่ามาเบิ่งวิธีการขีดนะครับ นะครับ เวลาขีดนะครับ นี่ครับเราจะเอานี่ครับระดับน้ำเช็คใส่ขีดที่เขาขีดไว้นะครับอ่าระดับน้ำเขาขีดนะครับ อ่านี่ครับพอได้ขีดเส้นนี้แล้วปุ๊บนะครับ เขาจะเอาขอลากมาขีดนะครับอ่าขีดเพื่อว่าหาขอบเขตของเขาจะเอารูบันไดห่อใส่ครับเนี่ยขีดตรงนี้นะครับ อ่าขีดประมาณนี้อ่าโอ้ตกเลยนะครับขีดประมาณนี้นะครับ เห็นเสร็จขีดเสร็จอยู่แล้วครับอ่าแต่ว่านี่ครับ อ่าขีดแล้วขีดแค่นี้พอ นี่ครับตรงนี้นะครับนี่คือคือเส้นที่ขอรางมันจุดกันตรงนี้ พอได้แล้วนะครับจะเอารูบันไดอ่าจำลองนะครับเนี่ยที่เขาตัดไว้แบบไว้นะครับ ครั้งนี้ครับริมนี้นะครับนะครับเสมอกันกับขีดห้อยเส้นเตาไว้นะครับ แล้วแนวบนแนวนี้ครับเป็นไปตามแนวนี้ตามแนวที่ระดับน้ำเขาขีดไว้นะครับพอได้แล้วนะครับเขาจะขีดนะครับ ขีดรอบเลยนะครับ อ่าจับไว้นะครับ อ่าเขาจะจับไว้นะครับขีดเลยครับขีดรอบ นี่ครับหลังจากที่เขาขีดแล้วนะครับจะได้แนวแนวของลูกบันไดเนี่ยเพื่อจะไปทำการเจาะนะครับเนี่ยนะครับพอเขาได้ระดับข้างหนึงแล้วนะครับอีกข้างหนึงนะครับเขาจะท้ายระดับน้ำนะครับมาเนี่ยมาใส่อีกข้างหนึงเริ่มต้นขึ้นกันนะครับอันนี้เขาหาใหม่ตรงๆนะครับมาเป็นมาเป็นแบบนะครับ นะครับ วัดจากขีดนี้นะครับใส่ระดับน้ำ นะครับอ่า ใส่ระดับน้ำ นะครับพอได้ระดับน้ำแล้วนะครับเดี๋ยว ขีดตำแหน่งเริ่มต้นของฝั่งทางนี้ขึ้นกันครับ อ่านี่ขีดไว้ได้เส้นนี้นะครับ โอเคนะครับได้เส้นนี้นะครับเส้นจางๆปากกามัดหมุกมัดหมึกนะครับถ้าระดับน้ำปุ๊บ มาฝั่งนี้ก็จะได้เส้นนี้ครับ เส้นนี้นะครับเขาก็ไล่ขึ้นไปขึ้นกันครับขีดไล่ขึ้นไปขึ้นกันกับฝั่งที่แล้วนะครับ เออเขาก็ได้จะได้ ลูกบันไดที่ได้ระดับน้ำเดียวกันนะครับได้ระดับ น้ำนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาเบิ่งวิธีการเจาะนะครับ หลังจากที่เราทำการ อ่า เซาะแล้วนะครับนะครับ ถึงขั้นตอนในการประกอบบ่ยากแล้วนะครับผมนะครับ ถ้าเจาะเจาะลึกนะครับ อ่าสองเส้นนะครับนะครับ แล้วเราก็ตีตัวประคองไว้นะครับ เอาไม้ตีตัวประคองไว้ทุกอันนะครับเดี๋ยวอันนี้ถ้าตีแล้วก็ตีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเอาดูบันไดใส่นะครับ มันจะ อ่ามันจะหลุดนะครับ แต่หากเราบ่ตีไม้ประคองไว้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จจังถอดออกนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ผมจะฝังลึกประมาณสองเส้นนะครับ แต่ละขางนะครับ นะครับ แต่ละ เดี๋ยวนะครับ อ่าวิธี ล็อกตะปูนะครับ ตอกตะปูนะครับเราจะตอกตรงนี้นะครับ ขอโทษนะครับ มือมีตะเก่านะครับ อ่านี่ครับ ตอกริมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าเอ้าตอกริมตรงนี้เราจะ มันก็จะเห็นห้อยตะปูนะครับ อ่าคือตรงนี้นะครับ ผมจะเอาท็อปใหม่มาท็อปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่เหตุเป็นส่วนที่เป็น อ่าเล่าลูกกงนะครับ ลูกกงที่จะเป็นไล่ลูกฝักนะครับ มันจะมีท็อปใหม่ตัวนี้อีกติดตรงนี้อีกเทื่อนึงนะครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับว่า อ่าว่าอยากตอกตรงนี้ก็ตอกข้างล่างก็ได้นะครับ ซี่สวรรค์ใส่ตรงนี้นะครับ ตะปูใส่ตัวข้างล่างนี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ครับผมนี่ครับ การประกอบบันไดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ร้อยนะครับ เก็บโปนะครับ สงสัยตรงนี้สร้างเหรียญเกมไร้มั้งครับนี่ <laughs> ก็เลยให้ลูกปืนใส่เลยครับ <laughs> สร้างสายเกมครับ นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ ลูกบันไดทั้งหมดสิบสองขันนะครับ อ่าชั้นพักนะครับ มีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าลูกบันไดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวลูกบันไดที่เป็นอ่าสำหรับเหยียบขึ้นเนี่ยครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ ความหนาอยู่ที่ ห้าเซนนะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับ แต่ละขันนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะครับ ส่วนของแม่บันไดนะครับ แม่บันไดนี่อยู่ที่ ยี่สิบห้าเส้นครึ่งนะครับ ความกว้างนี่นะครับยี่สิบห้าเส้นครึ่งนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ ห้าเส้นนะครับ ปกติแล้วนี่ครับถ้าเป็นเจ็ดขั้นนะครับ แม่บันไดนะครับ ช่วงชั้นบนนี่ครับ อาจจะมีความยาวอยู่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ นะครับ อ่าชั้นบนนะครับสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับยาวอยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ นะครับสำหรับหาขันนะครับ นี่ครับ นี่คือรายละเอียดของของชุดบันไดนะครับ นะครับ บันไดนะครับ ถ้าหากเข้าว่างในระดับนะครับ เห็นไหมครับ การยืนการ อ่าเลี่ยงจัดเลี่ยงของลูกบันไดครับมันจะได้แนวเดียวกันนะครับ อ่าจะเป็นแนวค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปการติดตั้งบันไดนะครับ นะครับ บันไดชุดนี้นะครับ จะบ่มีอ่า ก็เอิ้นว่าลูกตั้งนะครับ อันนี้มีเฉพาะลูกเหยียบนะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามไว้ครับผมจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับงานใหม่นะครับ จะพยายามลงงานใหม่อย่างสม่ำเสมอนะครับ นะครับแต่ว่าก็ ส่วนมากนะครับ ก็จะถึงหน้างานตัวใดตัวไหนนะครับ ก็จะได้ฮิตเฮ็ดคลิปตัวนั้นนะครับ ผม อาจจะมีเวลาทิมระยะ ยาวนานจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า การ ไอเฮ็ดคลิปงานใหม่นะครับ ก็ต้องหาหนางานที่ที่ถึงการการทำของจุดนั้นนะครับ ถึงจะเฮ็ดได้นะครับ ผม เพราะมันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ต้องอาศัยนะครับ หน้างานที่เจ้าของเฮ็ดนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ